Hey there! <clears throat> Hi, hello, good morning everyone. It's Namwan here, and today's your lucky day. Use this video, I'll be revealing all you need to know essentials about IELTS. So if you're taking tests anytime soon, take a look in this video. ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็เจอกับหวานในครั้งหนึ่งเนาะก็บอกกันเลยว่าคลิปนี้นะคะ หวานก็ได้เตรียมทั้งประสบการณ์ trick เทคนิคต่างๆ ในการเตรียมตัวสอบ IELTS Academic นั่นเองค่ะ Let's go ก่อนอื่นเลยหวานก็ขอเปิดคะแนนของตัวเองกันเลยนะคะตาดาอันนี้ก็คือคะแนนของหวานนะคะ ก็คือoverall ของหวานก็ได้ band 8นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยเนาะก็ IELTS คืออะไร บางคนก็คงจะสงสัยว่าเออเราจะสอบไปทำไมล่ะ IELTS นะคะชื่อย่อเนาะก็คือ International English Language Testing System ซึ่งก็คือเป็นการสอบวัดระดับทักษะภาษาอังกฤษเป็นที่นิยมสุดๆเลย จัดโดย Cambridge University นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวข้อสอบที่มีอยู่หลากหลายประเภทการใช้งาน อย่างแรกก็จะเป็น IELTS Academic ค่ะ มันก็ใช้สมัครเรียนมหาลัย อย่างที่สองนะคะก็จะเป็น IELTS General Training นะคะ ก็คือจะใช้เป็นสมัครงานนั่นเองค่ะ เหมือนภาษาอังกฤษ involve ในส่วนของแบบสายงานนั้นด้วยเนาะ ก็อาจจะต้องมีการสอบในส่วนของอันนี้ไปด้วยก็คือ general training อย่างที่3นะคะก็จะเป็น IELTS UKVI นั่นเองค่ะ ซึ่งตามชื่อเลยทุกคนก็รู้เนาะ UK ก็คือแบบสหราชอาณาจักรอังกฤษเนาะ แล้วก็ออสเตรเลียได้นะคะ ก็คือจะแพงขึ้นมาจาก IELTS Academic ก็อย่าลืมลงให้ถูกชนิดหรือว่าประเภทนะคะของการสอบ เพราะว่าบางครั้งเราจะสมัครมหาลัยแต่เราดันไปลง IELTS General Training ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เราก็ต้องลงให้ถูกอันค่ะ ซึ่ง IELTS นะคะก็คืออย่างที่บอกไปมันจะเป็นการวัดทักษะภาษาอังกฤษ จะวัดทั้งหมด 4 ด้านหรือว่า 4 ทักษะนะคะ ก็คือการฟังการพูดการอ่านการเขียนนะคะ ซึ่งถ้าจะเรียงตามการสอบจริงๆเนาะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 part ก็คือจะเป็น part ที่เริ่มต้นด้วยการฟังการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ แล้วก็อีก part หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการพูดนั่นเองค่ะ ซึ่งมันแล้วแต่เราเลย schedule ว่าเราจะแบบเอาพูดก่อน ก็คือเป็น part แรกแล้ว part ที่ 2 ก็คือแบบเป็นการฟังอ่านแล้วก็เขียนตามลำดับ หรือว่าจะสลับที่กันก็แล้วแต่แบบความถนัดของตนเองก็การสอบเนาะก็จะมีทั้งหมด 2 ประเภท แบบกระดาษหรือว่า paper เนาะหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบคอมพิวเตอร์ก็คือสอบแบบคอมทั่วไปเลยเนาะซึ่งส่วนตัวของหวานเนาะก็คือมีการใช้สอบโดยด้วยคอมพิวเตอร์เนาะก็รู้สึกว่ามีความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีเนาะก็คือเราสามารถใช้เมาส์ในการเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็มันจะมีหน้าต่างแบบเปิด 2 อันแบบควบคู่กันเลย เราสามารถแบบในส่วนของ reading เราก็สามารถอ่านแล้วก็แบบดูคำถามคำตอบได้เลยทีเดียว ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการที่เราใช้กระดาษเนาะเราก็ต้องพลิกไปพลิกมาอารมณ์ประมาณนี้ก็รู้สึกว่ามันจะแบบมีความสะดวกมากกว่า แล้วก็รวมไปถึงในคอมเราสามารถไฮไลท์ได้ แล้วก็ในส่วนของผลหรือ results คะแนน band ของเราต่างๆเนาะก็มันก็จะออกมาได้รวดเร็วกว่าในส่วนของแบบ paper เพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์เนาะมันก็ตรวจได้เร็วกว่าอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดูแบบ perfect สำหรับเรา IELTS นะคะก็จะเป็นการวัดทักษะทางด้านภาษาอังกฤษของเราเนาะซึ่งจะอิงตามเกณฑ์ที่มีชื่อว่า band นั่นเองค่ะ ก็คือมี band ตั้งแต่น้อยที่สุดก็คือ band 1ไปจนถึง band ที่มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็น band 9นั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะเราก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ทักษะใช่ไหมคะ ฟังพูดอ่านเขียนเนาะเราก็จะมีการเหมือนแบบรวมค่าเฉลี่ยทั้ง 4 ทักษะเนาะแล้วก็อิงตามเกณฑ์อาจจะมีปัดขึ้นปัดลงเศษทศนิยมต่างๆเนาะให้มันเป็นแบบจำนวนเต็มหรือไม่ก็แบบจุด5เนาะต่อมานะคะก็จะเป็นอย่างที่ 2 ค่ะ ก็คือการสมัครสอบแล้วก็สนามสอบ IELTS นั่นเองเนาะก็บอกกันเลยอย่างที่หวานบอกไป IELTS นะคะ เป็นการสอบภาษาอังกฤษที่เป็นที่นิยมมากๆแบบ universal ก็เลยเรียกได้ว่ามีศูนย์สอบอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ คือเราสะดวกที่ไหนอยู่ใกล้บ้านได้หมดเลยค่ะ มีแบบเยอะมากๆเลย แต่ว่ารวมๆแล้วมีอยู่ 2 องค์กรใหญ่ ๆ นะคะ ที่เขาจะเปิดรับสมัครเป็นสนามสอบให้เราสามารถไปสอบได้ก็คือ เรียกว่า British Council แล้วก็ IDP นั่นเองค่ะ แต่ก็แล้วแต่น้องๆทุกคนเลยนะคะ ว่าแบบเอออาจจะเลือกสอบที่ไหนเนาะก็ถ้าถามว่าในส่วนของ IELTS แพงไหมตอบเลยนะคะว่าแพงมากค่ะณตอนนี้ก็มีการปรับราคาขึ้นจากแต่ก่อน จนตอนนี้ก็เป็นประมาณ 7,650 แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบประเภทอื่นๆแบบ UKVI ก็ 8,300 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือแพงเลยทีเดียวค่ะ รู้สึกว่าด้วยการสอบที่แพงแล้ว แต่ว่ามันเป็นที่นิยมจริงๆ แล้วรู้สึกว่าเราสามารถใช้งานได้หลากหลายที่ ก็แนะนำให้ทุกคนไปสอบนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปสอบก็คือเตรียมตัวให้พร้อมแบบจริง ๆ ค่ะ เราจะได้ไม่เสียดายค่าที่เราสมัครสอบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแนวข้อสอบแต่ละ part นั่นเองค่ะ part แรกนะคะ เราก็จะไปในส่วนของ IELTS listening นะคะ อันนี้ก็จะเป็น academic หมดเลยนะคะ อันนี้คือหวานทำในส่วนของข้อสอบ IELTS แบบ academic เพื่อที่จะใช้สมัครยื่นสอบเข้ามหาลัยเนาะ ก็คร่าวๆเนาะ IELTS listening ก็คือใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง มีทั้งหมด 40 ข้อนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 section หลักๆเนาะ ก็จะเป็น section แรกก็จะเป็นบทสนทนา 2 คน ก็จะแบบทั่วไปทั่วไปอ่ะ เราก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วต่อมาในส่วนที่2เนาะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ 1 คนพูด แต่เขาจะพูดเหมือนแบบแนะนำนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรประมาณนั้นเนาะ เราก็สามารถแบบเออฟัง ซึ่งต่อมาก็จะเป็นแบบที่ 3 ก็คือจะเป็นบทสนทนาทั้งหมด 4 คนหรือว่าแบบกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะ ก็คือแบบ bounce idea กันไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะมีผู้พูดที่หลากหลายแล้วก็หลายคนมากขึ้น แล้วก็ต้องคอยจับว่าแบบเออแต่ละคนพูดอะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเออแนวคำถามเป็นยังไง ต่อมาแบบที่ 4 นะคะ ก็คือจะเป็นบทเลคเชอร์มากกว่า เหมือนอาจารย์อภิปรายเลคเชอร์ต่างๆให้เด็กๆมหาลัยฟังอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง trick ในส่วนของ listening นะคะ หวานก็บอกกันเลย เขาจะมีช่วงเวลาหรือว่า gap เวลาในแต่ละ section ก่อนหน้าที่มันจะแบบพูด เราแนะนำเลยว่าให้ทุกคนอ่านคำถามแล้วก็คำตอบแบบคร่าวๆเลยแบบ skim ไปเลยอะค่ะทุกคน แบบดูว่าเอออันนี้อะ key point แบบอันนี้เขาถามว่าใคร แล้วก็เล็งไว้อะสมมติถ้าใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไฮไลท์ไว้ได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีก advantage หนึ่งเราก็สามารถที่จะไฮไลท์เลยว่าเออ พอแบบบทสนทนามันพูดมา คือเราสามารถจับแบบตั้งใจฟังในจุดๆนี้นะ แบบมันเป็นคำประเภทไหน มันเป็นคำนามคำสรรพนาม หรือว่ากริยา คือเราสามารถจับได้แบบเจาะจงมากขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของ listening คือแนะนำเลยให้ฟังแบบใจจดใจจ่อแบบตัด distraction ทั้งหมด คือในส่วนของคอมพิวเตอร์อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ listening เขาจะมีหูฟังให้โดยเฉพาะแต่ละคนเลยค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ paper เขาจะมีหูฟังเฉพาะแต่ละคนไหม ก็คือพยายามเหมือนแบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็แบบพยายามฟังให้ได้มากที่สุด คือกดเข้าไปในหูเลย ฟังแบบใจจดใจจ่อเหมือนแบบชีวิตนี้ เรามีแค่ฟังอารมณ์ประมาณนั้นค่ะทุกคน เสร็จปุ๊บก็คือเราก็ไปไล่ตามทีละ part ก็คือเราก็นั่งฟังอย่างเงี้ย แล้วเราก็มองก็แบบเลื่อนๆ <laughs> อันนี้เป็นดีเจไม่ใช่ละค่ะ ก็คือเหมือนแบบไล่ตามทีละ part ก็คือดีอย่างหนึ่งในส่วนของ listening เขาจะแบบเรียงตามแต่ละคำถามเลย แต่ก็คือถ้าใครแบบฟังแล้วแบบหาคำตอบไม่เจอในข้อเนี้ย แล้วรู้สึกว่ามันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยนะคะ ค่อยกลับมาเดาก็ได้ เพราะว่ามันคือถ้าเรายังมัวจมปลักกับไอ้ข้อนี้อยู่อะข้อต่อไปเรื่อยๆ คือมันจะพังเป็นโดมิโนเลยนะคะ คือเราต้องแบบข้ามมันไปแล้วก็พยายามตามให้ทันตาม passage ต่างๆ ที่เขากำลังพูดมาเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบในส่วนของ reading นั่นเองเนาะ ก็คือในส่วน reading ก็จะเป็นช่วงเวลา duration ทั้งหมด 1 hour นะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงหรือว่า 60 นาที ก็จะมี 40 ข้อคือเป็น 3 บทความ จะมีหัวข้อที่หลากหลายแบบแล้วแต่ดวงว่ามันเป็นหัวข้อที่เราถนัดไหม หรือว่าอาจจะเป็นหัวข้อที่แบบเราสนใจพอดี ก็รู้สึกว่าแบบมันสามารถช่วยได้เลยทีเดียวเนาะ ก็อาจจะเป็นวิทยาศาสตร์มากประวัติศาสตร์ ดนตรี กีฬา นู่นนี่นั่น แบบหลากหลายมาก แต่ว่าในส่วนของการอ่านนี้เขาก็จะวัดทักษะในหลาย ๆ รูปแบบ บางข้อก็อาจจะถามแบบว่าแบบแก่นของเรื่องใจความรายละเอียด key point นู่นนี่นั่น หรือว่าถามจุดประสงค์ของผู้เขียนก็มีนะคะ ซึ่ง trick ในส่วนของ reading เนาะก็คืออ่านคร่าวๆหรือว่า skimming แล้วก็มีการดูคำถามดู keyword ในส่วนของคำถามแล้วก็คำตอบที่เขามี choice ให้มา แล้วก็ในส่วนของการไฮไลท์จะได้มีแบบจุดโฟกัสนิดนึงเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบที่ 3 แล้วค่ะก็คือ writing เนาะ ก็ในส่วนของ IELTS writing ก็จะเป็น 1 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 task ย่อยๆเนาะ task แรกก็จะเป็น IELTS writing task 1 ก็คือเขา minimum ก็คือจะให้เขียนอย่างน้อย 150 คำ ซึ่งในส่วนของ task แรกเนาะก็คือเรียกง่ายๆก็คือเป็นการเขียนเพื่ออธิบายหรือว่า explain explanation ต่างๆเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีสารพัดอย่างเลยค่ะให้เราอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นกราฟ chart diagram หรือว่าอาจจะเป็นแผนที่หรือแบบไซต์งานแบบสิ่งที่แตกต่าง spot the difference อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ก็คือจะอยู่ใน task 1 ก็คือเรียกว่ามันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เรามาอธิบาย ซึ่งเราไม่ควรใช้เวลาเกินประมาณ 20 นาที แต่ว่าก็ไม่ได้ให้fix ว่า 20 นาทีคือต้องทำนี้เสร็จ แต่หมายถึงว่าพยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดแล้วก็ไปเล็งในส่วนของ task 2 มากกว่าเนาะ เพราะว่าใน task 2 เราต้องใช้เวลามากกว่าในส่วนนี้ เนื่องด้วยแบบคำถามที่มันจะซับซ้อนมากขึ้นไม่ได้แค่อธิบาย แล้วก็สัดส่วนคะแนนใน task 2 มันจะเยอะกว่าค่ะทุกคน แนะนำว่าเราต้องเขียนตามข้อมูลที่เราเห็นมาเลยว่าเขาให้อะไรมา คือเราก็แค่เหมือนแบบเปรียบเทียบจากข้อมูลในนั้นมาเพื่อมาบรรยาย แล้วก็อาจจะให้ดูแนวโน้มหรือว่าการทำงานแบบภาพรวม แล้วก็มีเหมือนแบบจุดเด่นหลักๆ ในบางจุดเนาะ แล้วก็รวมถึง point ที่เราอาจจะแบบอยากชูนิดนึง ต่อมาอย่างที่2เนาะก็เป็น IELTS Writing Task 2 นะคะ minimum ไม่ต่ำกว่า 250 คำนะคะ ก็คือแนะนำว่าการที่มันมีไม่ต่ำกว่าคือเราต้องทำมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่มากกว่าจนเกินไปนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า 250 ก็ประมาณแบบ 250 up จนถึงประมาณ 300 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบแนะนำเนาะ แล้วก็ในส่วนของ task 2 นะคะ มันจะไม่ได้เป็นการอธิบายเหมือน task 1 แต่จะเป็นการเขียนเพื่อตอบคำถามเพื่อแสดงความคิดเห็นของเรานะคะ ซึ่งมันจะมีโจทย์มาให้เราเหมือนแบบหัวข้อเรียบร้อยเลยว่าแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บเราก็ต้องเขียนแสดงความคิดเห็นหรือว่าเขียนแสดงคำตอบที่เราต้องการจะเหมือนแบบตอบในเรื่องเรื่องนั้นที่โจทย์เขาถามมา ซึ่งประเภทของโจทย์ก็จะมีทั้งแบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มีการให้เราแสดงทั้งสองมุมของแง่นี้แล้วก็แบบเออเราคิดเห็นยังไง หรือว่าในส่วนของพวกเหตุผลต่างๆ หรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆ แบบมีมุมมองยังไงในด้านนี้ แนะนำว่าเราต้องแบ่งเป็นทั้งหมด4 paragraph ใหญ่ๆเนาะก็คืออธิบายครบจบตั้งแต่ introduction body paragraph แบบสองสามอันเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือว่าอาจจะเป็นการแสดงทั้งสองแง่มุม หรือว่าอธิบายการแก้ปัญหาต่างๆ conclusion นะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ conclusion ต้องมีการปิดจบก็สำคัญกว่าไส้ในที่เยอะนะคะไม่รู้ว่าเข้าใจไหม Trick ในส่วนของ writing นะคะ ก็แนะนำเลยว่าให้ดูในส่วนของ graph หรือว่าแบบ diagram ต่างๆ ที่เขาให้มาทั้ง task 1 แล้วก็ในส่วนของโจทย์คำถามเนาะ ในส่วนของ task 2 ก็คือเราต้องแบบอ่านให้เข้าใจเป็น bullet point ไว้ก่อนว่าแบบแนวแต่ละ paragraph มันจะเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้ไกด์ในส่วนของแบบกระบวนการคิดของเรา แล้วก็เราจะได้มีเวลาในการคิดคำศัพท์ ที่เฉพาะเจาะจงในส่วนของด้านนี้นะคะ เพื่อเป็นการ up คะแนนของเราคำศัพท์ก็ไม่ควรที่จะแบบโดดมากกว่ากันเกินไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น IELTS speaking นั่นเองค่ะ สามารถจะเป็นเจ้าของภาษาเนาะคะก็คือเขาก็จะมาทำหน้าที่เป็นแบบ interviewer แล้วเราก็จะเป็น interviewee ท่านหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นการทดสอบ speaking skill ของเรา ทักษะการพูดแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part ย่อยๆนะคะ part แรกก็จะเป็น part introduction แล้วก็แบบ interview ปกติทั่วไปแบบเรื่องทั่วไปเรื่องส่วนตัวแบบเราเป็นยังไงมาบ้างครอบครัวงานอดิเรกการเรียนโรงเรียนสิ่งที่ชอบเพื่อนนู่นนี่นั่น blah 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 นะคะก็คือทั่วไปพยายามเตรียมคำตอบมาด้วยนะคะว่าแบบเออแนวนี้สมมติเขาถามว่าแบบงานอดิเรกเราเป็นอะไรปรากฏว่าบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะคะก็พูดพูดมาสักอย่างหนึ่งให้มันมีอะไรคุยแล้วมัน flow อะค่ะนะต่อมาก็จะเป็น part ที่สองนะคะก็จะเป็นแบบ Part นี้จะเป็น part ที่ส่วนมากคนจะ struggle มากที่สุดเนาะ เพราะเป็น part ที่เราจะถูก assign เป็นคำถามเซตคำถามมาเป็น paper paper หนึ่งเนาะเขาก็จะมีคำถามหลักแล้วเขาก็เหมือนเขามีตัวช่วยให้ด้วยนะคะทุกคนก็คือเป็น bullet point ย่อยๆว่าแบบส่วนมากก็จะเป็นแบบใครทำอะไรที่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะเราก็สามารถดูตามไกด์นี้แล้วก็เตรียมตัว ซึ่งในส่วนนี้คือเขาจะให้คำถามหลักมาแล้วเราก็มีเวลาอ่านแล้วก็เขาจะให้กระดาษแบบเขียนโน้ตย่อยๆเผื่อเราต้องการเนาะเขาก็จะให้ดินสอมาด้วยแล้วก็สามารถเขียนเตรียมตัวให้เวลาทั้งหมด 1 นาทีนะคะ ใช้ให้คุ้มค่า ก็แนะนำว่าให้แบบเตรียมฝึกไว้ก่อนเลย สามารถ search ใน Google อินเทอร์เน็ตได้หมดเลย แล้วเราต้องพูดเกี่ยวกับหัวข้อนี้ที่เขาถามมาเนาะเป็นเวลา 2 นาทีค่ะ ก็คือพยายามไม่พูดติดขัดไม่ต้องแบบเริ่มเร็วคือเขาจะให้เราแบบพร้อมเมื่อไหร่พูดได้เลยแต่คือก็พยายามอย่าเตรียมตัวนานเกินเนาะเพราะเขาก็จับเวลาอยู่เหมือนกันเนาะก็พยายามเหมือนแบบทำเป็นไอตัวโน้ตเนาะก็แบบเป็น list ว่าแบบเออในส่วนของคำถามเนี้ยย่อยๆที่เขาถามเราจะตอบอะไรเป็นไกด์แล้วเราก็ flow ต่อไปเลยค่ะพยายามเนาะก็อย่างที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของการ discussion เนาะก็คือถัดจาก part 2ที่มันจะเป็นเซตคำถามที่เราจะได้มาเนาะเขาส่วนมากก็จะมีเหมือน follow up จาก part 2เลย จะเป็นลักษณะไอเดียที่เกี่ยวข้องกับ part 2เราก็แค่เหมือนมันเป็นการทดสอบการที่ว่าเราสามารถพูดในหัวข้อเดิมได้มากแค่ไหนแล้วก็มีการอธิบายมีกระบวนการคิดที่ตอบคำถามในเชิงลึกขึ้นมากกว่า part 2นั่นเองเนาะ trick ในส่วนของ speaking เนาะก็แนะนำเลย ฟังคำถามให้ดีค่ะ คือหนึ่งการที่เราจะตอบให้ดีแล้ว คือเราต้องฟังคำถามให้เข้าใจลึกซึ้งถึงสิ่งที่เขาต้องการจะถามเรา แล้วก็ตอบให้ตรงคำถามนะคะทำแต่ dead air แล้วก็พยายามตอบให้มันไม่ simple เกินไปแบบ yes no โอเค อะไรนี้ไม่เอานะคะทุกคน พยายามทำให้คำตอบของเราเนาะสามารถที่จะ flow ไปต่อได้ถ้าเขาถาม แนะนำว่าให้มีการลอง search คำถาม อาจจะพูดตัวเองหน้ากระจกถ่ายวิดีโอ หรือว่าให้คนรู้จักครอบครัวนะคะ ช่วยแบบประเมินคำพูดของเราช่วยแบบลดความตื่นเต้นผ่านการพูดแบบซ้ำๆเรื่อยๆเนาะมันก็จะเป็นเหมือนการให้เราเหมือนได้เรียนรู้บรรยากาศจริง ๆ ในการสอบ แล้วก็ลดความตื่นเต้นแล้วก็ตอบได้ flow มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการเตรียมตัวสอบนั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆเลยนะคะ IELTS ก็เป็นการสอบที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็เลยมีแหล่งข้อมูลให้เราสามารถแบบใช้ในการฝึกหรือว่าเตรียมตัวในการสอบเนาะแบบเยอะมากๆเลยเช่นกันเนาะแต่ว่าการเตรียมตัวสอบอะไรจะตรงไปกว่าหนังสือหรือว่าเว็บไซต์ของ IELTS เองคะก็คือบอกเลยว่าในส่วนของ IELTS เนาะ Cambridge University เขาก็มีออกในส่วนของหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ในการเตรียมตัวให้ผู้สอบแบบเตรียมตัวก่อนสอบด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมีหนังสือแบบในส่วนของหลากหลายแบบเลยเนาะ ก็คือจะมีเป็น IELTS Official Guide ก็จะเป็นเล่มขาวเล่มนี้เนาะ ก็อารมณ์เหมือนมันจะเป็นแบบคู่มือทั่วไปว่าแบบการสอบเป็นยังไง แล้วก็จะมี practice test บ้างเนาะ ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้ อันนี้อาจจะเป็นเหมือนแบบคู่มือเป็นส่วนมากเนาะ แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบลงลึกแนวข้อสอบแบบลองทำเองจริงๆ ซึ่งหวานแนะนำมากๆเลยนะคะ IELTS with แบบ practice test ก็ with answer คือเขาจะเป็นเหมือนแบบแนวเฉลยข้อสอบเก่าให้เราเลย คือเราสามารถฝึกได้เอง มีทุก part เลยนะคะ แล้วก็ แต่ละเล่มนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดให้เราสามารถลองสอบ แล้วก็มีการเฉลยแบบละเอียด อารมณ์เหมือนทำข้อสอบ IELTS 4 ครั้งเลยนะคะทำด้วยตัวเองแล้วก็แนะนำว่าถ้าทำในส่วนของเล่มนี้เนาะก็คือไม่ทำแบบเกินย้อนหลัง 5 ปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ของหวานเองก็คือสอบด้วย British Council เนาะเขาก็จะมีในส่วนของเว็บ ให้เราสามารถแบบได้ลองสอบเองเนาะแบบคอมพิวเตอร์ IELTS Ready Member แล้วก็ IELTS Ready Premium นะคะ ซึ่งก็พอเราสมัครสอบจริงๆแล้วเขาก็จะแบบเปิดโอกาสให้เราสามารถใช้ในส่วนของ IELTS Ready Premium นะคะ ก็คือใช้ได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น IELTS Ready Member คือเหมือนเท่าที่หวานเข้าใจคือใช้ได้เองอยู่แล้วโดยไม่ต้องแบบสมัครสอบ ก็จะมี practice test มีแบบทั้งหมด 4 ทักษะเลย แล้วก็มีแบบการอภิปรายในส่วนของ preparation webinar แล้วก็เหมือนแบบอธิบายเบื้องต้นว่าแบบในการสอบแต่ละทักษะเป็นยังไง trick ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นวิดีโอคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอบนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยเนาะ หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบทำหมดแล้วในเว็บไซต์หรือหนังสือ อยากแบบหาพวกเว็บไซต์เพิ่มเติม ก็สามารถ search ไปได้เลยนะคะ IELTS แบบ test sample paper อารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งก็จะเป็น jumpinto เนาะ .com ก็คือแนะนำเลยเนาะ อันนี้จะมีแบบ practice paper ของ IELTS แบบเยอะมากๆ มีทุก part เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะจบกันแล้ว trick การสอบ IELTS นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 อันหลักๆ สุดท้ายแล้วเนาะ ก็คือหวานอยากให้ทุกคนพยายามทำชีวิตประจำวันของตัวเองให้เป็นอังกฤษมากที่สุดนะคะ คือทำความคุ้นชินกับภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน อาจจะแบบดูหนังฟังเพลง หรือว่าอ่านหนังสือทางภาษาอังกฤษ แล้วก็มีรวมถึงการพูดบทสนทนาต่างๆ อาจจะพยายามพูดกับครอบครัวเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มคลังคำศัพท์หรือว่า vocabularies อาจจะทำผ่านการอ่านแล้วเราก็แบบคำนี้ไม่เข้าใจไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก ก็ไป search มาว่ามันอ่านว่าอะไรมันคืออะไร แล้วก็ควรใช้ในแบบแนวประเภทไหนมันหมายความว่าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถท่องจำผ่าน flashcards หรือว่าการเขียนลงสมุดโน้ตก็ได้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือการฝึกทำโจทย์ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะข้อสอบ IELTS จริงๆเลยนะคะ ก็คือจับเวลาเหมือนสอบจริงไปเลย มันก็ช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะเตรียมตัว IELTS แล้วก็พิชิต band ที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หวานก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้หวานทีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย